สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ ขอนำเสนอตอน ส่งส่วยทรัพย์สมบัติอยุธยาให้พม่า ไอ้ทองสุกหวังเป็นเจ้า หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่สอง พม่าก็ปล้นเอาทรัพย์สมบัติและของมีค่าภายในพระนครอย่างหนักหนำใจ แล้วแม่ทัพพม่าที่มีชื่อว่าเนเมียวสีหบดี ก็ต้องรีบยกทัพกลับไปอังวะ เนื่องจากมีศึกติดพันกับจีนค่ะ ที่ได้เข้ามารุกรานทางตอนเหนือ จึงได้มอบหน้าที่ให้ไอ้ทองสุกหรือสุกี้พระนายกอง เป็นนายทัพคุมพลพม่าและมอญ ตั้งค่ายอยู่ที่ค่ายโพธิ์สามต้น คอยสืบจับผู้คน และเก็บทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ส่งตามไปภายหลังค่ะ ไอ้ทองสุกคือใคร ไอ้ทองสุกผู้นี้แต่เดิมเป็นชาวมอญที่อาศัยอยู่บริเวณบ้านโพสามต้น ในกรุงศรีอยุธยา ซึ่งชุมชนโพสามต้น เป็นขนอนบางลาง นั่นก็คือด่านเก็บภาษีอากรเรือที่ลงมาจากภาคเหนือ และที่สำคัญคือเป็นที่ตั้งค่ายในการทำศึกสงคราม ระหว่างพม่ากับไทยเสมอมา ตั้งแต่เมื่อครั้งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เรื่อยมาจนถึงพระเจ้ามังระ ตัดกลับมาที่ไอ้ทองสุกผู้นี้ค่ะ เดิมก่อนเสียกรุงครั้งที่สอง มีหน้าที่เป็นผู้นำชุมชนมอญ โดยได้รับตำแหน่งพระนายกอง ซึ่งเป็นตำแหน่งของชาวมอญที่ทางกรุงศรีอยุธยาแต่งตั้งมา เพื่อควบคุมดูแลและปกครองกลุ่มคนมอญในบริเวณดังกล่าวค่ะ จึงถือได้ว่าไอ้ทองสุกผู้นี้เป็นขุนนางมอญที่อพยพมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินอยุธยาตอนปลาย ไอ้ทองสุกแปลพักไปเข้ากับอังวะต่อมาเมื่อเกิดสงครามครั้งใหญ่กับอังวะ ในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สอง มังมหานรธา ก็ได้ยกทัพเข้ามาหมายบทขยี้กรุงศรีอยุธยา และเข้าปิดล้อมกระชับพื้นที่ ทัพพม่านั้นก็ได้เข้าต่อตีชุมชนโพสามต้น ฝ่ายสยามและมอญภายในชุมชนแห่งนั้นก็เข้าสู้รบค่ะ แต่ทว่าเมื่อรบกันอยู่ได้ไม่นานนัก บรรดาทหารมอญที่นำโดยไอ้ทองสุกก็แปลพักไปเข้ากับอังวะ ซึ่งมีเหตุผลว่าเพื่อปกป้องชาวมอญในความดูแลไม่ให้ต้องล้มตายค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอังวะมียุทธวิธีที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยม ชักชวนกลุ่มคนในพื้นที่มาเป็นพวก เพื่อที่จะให้มาช่วยรบกับชาวสยามด้วยกันเองอยู่แล้ว และไอ้ทองสุกเองก็กลัวตาย เมื่อพม่ายื่นข้อเสนอก็ยอมรับแล้วไปเข้ากับพม่าค่ะ ไอ้ทองสุกตีค่ายบางระจัน ผลงานแรกของไอ้ทองสุกและกลุ่มชาวมอญของมัน ก็คือการอาสาไปตีค่ายบางระจันค่ะ โดยทางพม่าก็ได้แต่งตั้งให้ไอ้ทองสุกผู้นี้เป็นตำแหน่งสุกี้ค่ะ และสันนิษฐานกันว่ามาจากชื่อยศพม่าค่ะ โดยคำว่าซุกคยี อันหมายถึงนายกองค่ะตำแหน่งของไอ้ทองสุกเมื่อไปเข้ากับพม่า ก็ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็คือว่าอยู่ตำแหน่งเดิม แค่เปลี่ยนฝ่าย ซึ่งการเข้าไปจัดการค่ายบางระจันของไอ้ทองสุกผู้นี้ ก็ถือว่ามันเป็นคนในพื้นที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนมอญก็ตาม แต่ก็รู้ว่าบางระจันมีจุดแข็งจุดด้อยตรงไหน ซึ่งพม่าเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ารบแพ้ชาวบ้านบางระจันมาหลายครั้ง จนต้องหาคนในพื้นที่ไปช่วยรบ ไอ้ทองสุกก็รู้ดีค่ะ ว่าถ้ารบในที่แจ้งแล้ว จะสู้ชาวบ้านบางระจันไม่ได้ จึงรบอย่างระมัดระวังตัว โดยใช้เวลาครึ่งเดือน ค่อยๆยกพลไปประชิดค่ายบางระจัน และใช้วิธีการตั้งรับอยู่แต่ในค่ายของตน ชาวบ้านบางระจันออกมารบทัพ ต่อตีหลายครั้งก็ตีไม่ได้ เพราะไอ้ทองสุกสุกี้พระนายกอง ตั้งค่ายมั่นคง และชาวบ้านก็ไม่มีปืนใหญ่จะยิงทำลายค่าย ยิ่งรบนานเข้า ก็ยิ่งถูกพม่ามอญฆ่าตายลงไปทุกวัน เมื่อสุกี้พระนายกอง เห็นชาวบ้านบางระจันอ่อนแรงลง จึงขุดอุโมงค์เข้าไปตั้งค่ายประชิดบ้านบางระจัน แล้วปลูกหอรบยิงปืนใหญ่เข้าไป จนผู้คนระส่ำระสาย เมื่อนั้นจึงยกทัพเข้าปล้นค่าย ก็เป็นอันถึงการอวสานของชาวบ้านบางระจัน ไอ้ทองสุกผู้นี้จึงอยู่ในเหตุการณ์ปล้นฆ่าค่ายบางระจันในครั้งนั้น และต่อมาจึงเป็นที่โกรธแค้นของอนุชนรุ่นหลัง แต่ทว่าเรื่องเลวๆของไอ้ทองสุกผู้นี้ที่ท่านผู้ชมเคยรับรู้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไอ้ทองสุกออกปล้นเมื่อกรุงแตก ครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ไอ้ทองสุกผู้นี้ก็มีส่วนในการเข้าปล้น ฆ่าคนในพระนคร ในช่วงเหตุการณ์ชุลมุนตอนที่ทัพต่างๆของอังวะเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาได้ทุกทิศทาง บรรดาแม่ทัพนายกองเหล่านั้น ต่างฝ่ายต่างก็เล็งหาสมบัติและปล้นสะดม และกวาดต้อนไพร่พลในเมืองอยุธยาค่ะ อีกทั้งยังมีการจับเชื้อพระวงศ์อยุธยาไปด้วย ทั้งหญิงและชาย ซึ่งนายทัพนายกองพวกนี้ก็ต้องการค่ะ ดังในความตอนหนึ่งที่เนเมียวสีหบดีได้กล่าวทำนองที่ว่า หากผู้ใดนำเอาเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์อยุธยาไปเข้าสู่ค่ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหน ก็ให้เร่งนำเอาเชื้อพระวงศ์เหล่านั้นมารวมกันไว้ที่ค่ายใหญ่ของเนเมียวสีหบดีค่ะ เหตุนี้จึงแสดงให้เราเห็นว่าในฉากของการปล้นกรุงศรีอยุธยา ไม่ว่าจะปล้นเอาเงิน ทอง ทรัพย์สมบัติ หรือปล้นเอาผู้คนทั้งหญิงชาย ล้วนแล้วแต่กระทำกันอย่างอลหม่าน เหมือนดั่งสุนัขที่แย่งชิ้นเนื้อกันอย่างสนุกปาก เหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นน่าอนาถมาก บรรดาเสนาบดีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ต่างๆ ที่มีชีวิตรอดมาได้จากการอดอาหาร หรือการศึกก็ต้องถูกรีดเอาทรัพย์สมบัติ เพราะคนในสมัยโบราณ เมื่อเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวายแบบนี้ ก็มักจะนำเอาเงิน ทอง ใส่ไว้ในไห หรือใส่ไว้ในถุงผ้าแล้วก็ฝังดินไว้ เพื่อที่วันหนึ่งเมื่อเหตุการณ์สงบจะได้กลับมาเอาทรัพย์สมบัติที่ตนได้ฝังซึ่งสิ่งของเหล่านั้นพม่าก็คงจะไม่ลงทุนลงแรง ขุดกันทุกตารางนิ้วของพระนคร เหตุนี้จึงมีการทรมานในรูปแบบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเอาไฟจี้ ถอดเล็บ หรือแม้แต่เฆี่ยนตี หรือแล่เนื้อก็ตาม ซึ่งการกระทำทารุณต่างๆอย่างโหดร้าย ก็เพื่อจะเอาทรัพย์สมบัติของเจ้าทรัพย์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ทองสุกก็ไม่ได้พลาดการกระทำที่โหดร้ายเหล่านี้เลยแม้แต่ฉากเดียวค่ะ แถมทำมากกว่าคนอื่นด้วย เพราะหลังจากที่พม่าปล้นทรัพย์จับเฉลยจนหนำใจแล้ว ก็ต้องรีบยกทัพใหญ่กลับเพื่อไปรบกับจีนต่อ ส่วนทางอยุธยาก็ทิ้งให้ไอ้ทองสุกดูแล ตั้งค่ายใหญ่คุมเชิงอยู่ที่โพสามต้น เพื่อที่จะส่งสวย ส่งเงินส่งทอง ของมีค่าต่างๆที่ปล้นมาได้ ทยอยไปอังวะ เหตุนี้ไอ้ทองสุกก็ได้คุมทัพอังวะส่วนหนึ่งอยู่ที่อยุธยาต่อค่ะ และก็ได้ปล้นทรัพย์จับเฉลยต่อไปอีก ไอ้ทองสุกคิดตั้งตัวเป็นใหญ่เพื่อจะเป็นเจ้าในอนาคต ตัวไอ้ทองสุกเองก็มีความคาดหวังว่าตัวเองน่าจะได้เป็นเจ้าเมือง หรือผู้ที่จะขึ้นมาปกครองกรุงศรีอยุธยาต่อ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็พอมีมูลความจริงอยู่ค่ะหากเราลองวิเคราะห์และก็เอาหลักฐานหลายส่วนมาเชื่อมโยงกัน เพื่อให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างดังนี้ ในบันทึกหนึ่งที่ได้ระบุว่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัศได้มาสวรรคตที่ค่ายโพสามต้น คนในค่ายจึงนำพระบรมศพของพระองค์ไปฝังเอาไว้ แต่ข้อมูลในปัจจุบันเมื่อตรวจสอบกันอีกในหลายส่วน ก็พบเรื่องบางอย่างค่ะ ว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัศไม่น่าจะเสด็จสวรรคตทันทีที่มาถึงค่ายโพสามต้น ซึ่งก็หมายความว่าไอ้ทองสุกผู้นี้ในครั้งที่เข้าไปปล้นกรุงช่วงกรุงแตกก็น่าจะพบกับสมเด็จพระเจ้าเอกทัศและนำตัวพระองค์มาไว้ที่ค่ายแห่งนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเราก็อย่าลืมค่ะว่าในอดีตก่อนเสียกรุงนั้นไอ้ทองสุกผู้นี้ก็น่าจะได้เคยเห็นพระพักตร์ของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศมาไม่มากก็น้อยแล้ว เพราะเคยเป็นขุนนางเก่า ไอ้ทองสุกผู้นี้ก็น่าจะจำได้ค่ะแต่ในบางบันทึกก็มีส่วนที่ขัดแย้งว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัศท่านหนีไปอดจนสวรรคตอย่างไรก็ดีค่ะถ้าหากจะให้แอดมินสันนิษฐานบทสรุปสุดท้ายก็คือสมเด็จพระเจ้าเอกทัศท่านน่าจะมาเสด็จสวรรคตที่ค่ายโพสามต้นจริงแต่ทำไมเนเมียวสีหาบดีถึงไม่รู้หรือว่าไอ้ทองสุกผู้นี้ตั้งใจจะปกปิดไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะเพราะก็มีบันทึกที่เขียนออกแนวที่ว่าไอ้ทองสุกได้ปฏิบัติต่อสมเด็จพระเจ้าเอกทัศอย่างเป็นพระมหากษัตริย์ถึงขนาดกับทูลว่าจะสถาปนาพระองค์กลับขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งในยะนั้นก็อาจจะหมายความว่าไอ้ทองสุกหมายตั้งตัวเป็นใหญ่ในอาณาจักรอยุธยาโดยอาศัยอดีตพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือทางการเมืองแต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อสมเด็จพระเจ้าเอกทัศมาประทับอยู่ที่ค่ายโพสามต้นได้ไม่นานพระองค์ก็เสด็จสวรรคตเหตุนี้นายทองสุกจึงนำพระบรมศพของพระองค์ไปฝังเอาไว้ ซึ่งในเวลาต่อมาก็จะปูทางให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเมื่อตีค่ายโพสามต้นแตก ก็ได้ถวายเพลิงพระบรมศพของพระองค์ค่ะ ความมักใหญ่ใฝ่สูงของไอ้ทองสุกก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เพราะไอ้ทองสุกก็ยังพยายามสานสัมพันธ์กับอังวะ เพื่อที่จะให้อังวะไว้ใจ และตั้งตัวเองให้เป็นเจ้าเมืองอยุธยา หรือผู้ปกครองผู้ดูแลในภูมิภาคเขตนี้ที่ขึ้นตรงกับอังวะก็เป็นได้ซึ่งไอ้ทองสุกก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับอังวะ โดยการเที่ยวรีดนาทาเรน เอาทรัพย์สมบัติโดยวิธีการต่างๆ เพื่อส่งไปเป็นส่วย หรือบรรณาการให้กับอังวะค่ะ ซึ่งในทางกลับกัน ชาวบ้านชาวเมืองที่หลงเหลืออยู่ที่อยุธยาในขณะนั้น ก็อดอยาก ซูบผอม ประดุจเปรตที่เดินได้ สภาพสังคมแบบนั้นถึงจะมีชีวิตรอดจากการเสียกรุงมาได้ ก็เหมือนตายทั้งเป็นค่ะโดยตามหลักการปกครองและความชอบธรรมแล้ว ไอ้ทองสุกผู้นี้แทบจะไม่มีอะไรดีเลย เพราะคิดถึงแต่ตัวเอง แค่ต้องการจะขึ้นเป็นใหญ่เท่านั้น และการปกครองของไอ้ทองสุกเช่นนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนักค่ะ จุดจบไอ้ทองสุก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยกทัพมาตีค่ายโพสามต้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยกทัพมาตีค่ายโพสามต้น เพื่อยึดเอาเขตกรุงศรีอยุธยาคืน ไอ้ทองสุกเห็นทัพสยามยกมาตีเอาเมืองคืน ก็ตกใจหนีออกจากค่ายไป และถูกตามล่าฆ่าตายในที่สุดค่ะซึ่งอีกบันทึกก็ระบุถึงจุดจบของไอ้ทองสุกไว้ในแนวเดียวกันค่ะ ว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินรบชนะ สุกี้พระนายกอง ก็ถูกทหารสยามฆ่าตายในที่รบ พระเจ้าตากจึงสามารถเข้ายึดคืนพื้นที่กรุงศรีอยุธยาที่เหลือแต่ซากปรักหักพังคืนมาได้ ส่วนในอีกบันทึกก็จะต่างออกไปนิดนึงค่ะ กล่าวคือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บุกเข้าตีค่ายโพสามต้นฟากตะวันออก และเตรียมที่จะเข้าตีค่ายโพสามต้นฟากตะวันตก นายทองสุกเห็นเหลือกำลัง จึงให้พระยาธิเบศร์บริรักษ์เชิญเสด็จพระราชดำเนินไปยังจวน พระเจ้าตากจึงพระราชทานทรัพย์เสื้อผ้าต่างๆแก่ไอ้ทองสุก และเมื่อถวายเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แล้ว จึงตั้งให้นายทองสุกเป็นเสนาบดีผู้รักษากรุงเก่า ภายหลังไอ้ทองสุกน่าจะระแวง เพราะกลัวจะถูกเช็คบิลค่ะ จึงได้หนีไปเข้ากับพระยาวรวงศาธิราช แห่งชุมนุมเจ้าพิมาย พระเจ้าตากจึงยกทัพขึ้นไปตีชุมนุมเจ้าพิมายแตก และจัดการชุมนุมเจ้าพิมายอย่างราบคาบ ซึ่งไอ้ทองสุกเองก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอด คงจะไปตายที่เมืองพิมายค่ะ และนี่ก็เป็นฉากสุดท้ายของขุนนางมอญจอมทรยศที่ปล้นฆ่าและมักใหญ่ใฝ่สูง สร้างความเลวร้ายในช่วงประวัติศาสตร์ค่ะ โอเคค่ะ สิ่งที่แอดมินอยากจะให้ข้อคิดในเรื่องไอ้ทองสุกนี้ก็คือ คนดีเมื่อทำความดีให้กับสังคมและบ้านเมือง ในอนาคตก็จะถูกอนุชนรุ่นหลังสรรเสริญเยินยอ แต่ในทางกลับกัน คนชั่วประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมและบ้านเมือง ในอนาคตก็ย่อมถูกอนุชนรุ่นหลังนำมาพูดถึงในทางที่รังเกียจหรือเลวร้ายเช่นกัน ตัวเราผู้เป็นบุคคลในปัจจุบันจึงพึงประพฤติแต่ความดี อันเป็นคุณต่อบ้านเมืองและสังคม เพื่อในอนาคตอนุชนรุ่นหลังจะได้พูดถึงเราในทางที่ดีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ